ตอนเจทักมารู้ไหมพี่หลับแล้ว หลับไปได้ ห้าทีกว่า ตื่น ปลดล็อก achievement นอนไม่นอนครบยี่สิบสี่ชั่วโมงละเท่ากับเมื่อวานตอนเจโทรมาปลุกพอดี ตอนนี้เราอยู่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงสภาพก็เลย มันจะเบลอๆหน่อย ไม่รู้จะเล่นเต็มที่หรือเปล่า ไอ้นี่ไม่นอนไม่ใช่นะไอ้คิดธีมวาดรูปเอเนี่ย คริสต์มาสอะ แม่งคิดไม่ออกไว้คิดยันดึกอะ คิดออกอีกทีนึงคือ คือตอนแบบหกโมงเช้าแล้วอะ แล้วก็เลยเออไหนๆก็เช้าแล้ววาดต่อแม่งเลยแล้วก็ไม่นอนอีกเลย ไอ้นะ
ฉันแพ้แล้วล่ะ
ไอ้ยี่ไม่ทัน
สวยสวยเจ๊สวย อย่าหมายลองอย่าหมายลองมวยมีหลายยก
ใครเขาตัดสินมวยกันที่ยกแรกกันโอ้โห
มึงว่าใครพูดวะโอ้ตามตัวบอมเลี้ยวบ่อย
มึงจะถามอีกเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ใช่คนเดียวกันนะ
มึงถามมันได้เลยขึ้นมาวะโธ่
เขาไม่ใช่คนเดียวกันนะ
เอาไม่ใช่คนเดียวกันเหรอโอ้ปัญหาระดับชาติเลยเฮีย
เออใช่เขาไม่ใช่คนเดียวกัน
ก่อน โอ้ยก่อน
จ้า อย่าเพิ่งเอาวะล่ะเอาวะล่ะ ฮึ ฮึ ฮึเอาวะล่ะ มวยมันมีหลายยกมวยมันมีหลายยก มวยมีหลายยก มวยมีหลายยก ไม่มีใครไปรับเจ๊เหรอ อ๋อไม่ตี ที่ผมน่ากลัวไหม ช่วย ฉอ หยอ ว้าวสวยมวยมีหลายยก แหมที่รักก็อืมแหมตัวเองก็
ผี มันจับมึงแล้ว
โอ้ย โอ้ย <laughs> บอกอาจจะไม่ทน <laughs> เอาตายไปไหนเฮียมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตายดิ
มวยมีหลายยก อ้าวเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย <laughs> มันจะฝ่ามือใส่
กี้ทำอะไร
<laughs> มึงใส่ดิ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
สี่ตัวไม่ถือว่าลุมถ้าถ้าถ้ามึงเก็บสี่ตัวมึงหล่อในสายตาเจเลยบอกตรง
ได้ เอาดิจริงจริงดิจริงดิ
เออหล่อในสายตาเจเลย
มาดิสัตว์มา
ใส่เลยเฮีย
มาดิเหี้ย
ไปตายสามตัวทำไม <laughs> คิมไม่ทันตั้งหลักไอ้เฮียอยู่ดีก็ตั้งกฎขึ้นมาใครจะตั้งหลักทันวะดีนะกูยังไม่ตาย
ช่วยด้วย
อย่าใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมวยมีหลายยก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปนายก
ไม่เล่นครับไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่น ขอป๊อตหนึ่งวัน เฮ้ยเฮียไม่อย่าอย่าเข้ามาใกล้กู ไม่ตาย โอ้โหดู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 เขาทำกำลังไปกำลังไป มึงไม่ทำแต่กูทำไม่เชื่อ เหลือพี่เจ แล้วดูดูมันพินใส่โอ้โหดูใจร้ายใจใจร้ายมาก
โปเกมอนไม่ตายหรอก
ใช่ ใช่วันนี้รู้สึกกระตุกเหลือเกิน
นะครับเข้าหน่อย เข้าหน่อย เม็ดเข้าหน่อย
ไอ้โอ้ย เฮียกูไม่ตาย
โอ้แพ้ว
ไปเคี้ยวกุด บอก อาโดมึงเลือกเลยมึงไปไหน เดี๋ยวเล่นไหนที่ว่างเกมนะป่าไอ้กูแน่ๆเลย โอ้ยเฮียมึงไปมึงมึงมึงไปนู่นไปมึงไปโรมไป ไปไปโรมไปเที่ยวกูไปโรมไป แล้วแบน แบนก็ทำไมอ่ะอย่าไปแบน เล่นไม่เป็นนะบอกก่อน กินกาแฟดีไม่แปลกใจหรอกตัวกูกาแฟมีสารโคเคนไม่อยู่ วัตชิโนนาไมวะคีราโยชิคังเง โอ้ โอ้ย โอ
ไม่
ย ไอ้บนก็ค่อยเล่นได้ป่ะพี่เจ้าดัก กูจะตายไหมเนี่ย
เอามาสัก
จังหวะนี้แหละ
ตัว
ไอ้เอ้ยกูว่าละ ไอ้
มีมี
โอ้ย แม่งเอ้ย โดของโรม
ลงล่างนะสามตัว
อืมนะ
ของโรมเว้ยของโรมเว้ยของโรม โรมเว้ยโรมของโรมเว้ยมึงจะไม่ออกเลยยังไง
เอาดาร์กไหมพี่
ช่วยหน่อยกลัวมันซ้อนอีก
พี่คงไม่ใช่บัฟแดงใช่ไหม
ใช้ใช้สองบัฟเลย ยิ่งยิ่งยิ่งการเงินตอนนี้ยิ่งใช้ทุกอย่างที่มีตอนนี้
เฮ้ยขโมย
ย่าลง
ลงล่างลงล่างหมด
รีบสิครับ
เลย
อ้ายอ้าย
ลิงอยู่บนเลยดิ
อือ อือ เฮ้ย ไอ้รีบลองหนดิรีบลองหนเร็วเข้ารีบลองหนเร็วเข้า
เจ็บแม่กูตาย
อ้าวเทลจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครฟังเสียงเหมือนคนร้องไห้ นี่ไงสัตว์
เอาชี้ไปเลยเพื่อน
อ้ายไอ้เหี้ยไอ้ตันขวานมันก็ถือขวานจริงนี่หว่า
สวยสวยสวย
ขออนุญาตดับลมหายใจของคุณได้ไหมคะ
ผมไม่อนุญาตได้ไหม
ไอ้นาตาย่านาตาย่านาตาย่า ลิงไม่เห็นเลยอยู่ในพุ่มอ่ะ
ล่างระวังโดนปิดนะ ใจตัวเองอ้าวคิดว่าเข้าไปแล้วเจอคน จะเอ๋ตัวเองท่านผู้เจริญสมาธิปัญญา
ไอ้ลิงเรา ไม่ต้องกลัวลิง
จังหวะนี้แหละ
ตรงนี้มีแถบ
นี่ไงอ้าวแต่กูไม่ได้คิวว่ะ
ใครตายเกินหนึ่งตัว ใครตายเกินหนึ่งตัวหันก้นมาเลย
โอ้โหแต่งตัวเลยเหรอใครไปเล่นได้วะใครไปกล้าเล่นดีกว่า เจไดผู้นี้ไม่ชอบทราย
ข้าไม่ชอบทราย
มันล้วนและหยาบ แล้วมันเข้าไปทุกที่ใส่ใส่ใส่โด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 ใส่ โอ้ยเฮียไม่มี
ที่หาย
damage เลยกูเฮ้ยมันยืนนิ่งมันยืนนิ่งมันยืนนิ่ง อ้าว
ตาปวดลูกพ่อ
คิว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 โดสวยกูอยากไปซิไม่ใช่อะไร
เจอคุณแม่
เฮ้ยไหวเปล่า
ไม่ไหว
เออแค่นั้นแหละ พี่ได้ไม่ต้องไป
อ้าว พูดงี้ อ๋อ
お前はもう死んでいる。
ใส่ใส่ใส่อืมคิมโรจับแล้วใส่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 
ไปไปไหนที่เราจะรอด
ไอ้เหี้ยแค่
เอ้าเอ้า
เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยโดไม่ยิงว่ะเคโดใจดีอันนี้มันโดร่างทองนี่ว่ะ ทำอะไรกูอะกูอึด เอ้าทำอะไร โถ่เอ้ยไม่ถึงครึ่งหลอด ก็ถึงอยู่นะ <laughs> อ้าวทำไมกูไม่กลับบ้าน
ล็อกล็อก เอาไม่ล็อกอ่ะ
มายืนวัดใจเลย เออมาเดี๋ยวรอให้มา
เกียร์เข้าพี่เกียร์เข้า เอาล้วงอารามล้วงอารามอยากได้อาราม
冰淇淋。
ล็อกแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตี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 
ขอบคุณ
พี่เจพี่เจยังไม่ตายยังให้ไปช่วย
ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ
ทำไมพี่เจไม่ตาย
เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่บอก
skin นายดูตึงจังวะเพื่อน
กูเดินมาดีๆมองหน้ากูทำไม
ตบกูทำไมเนี่ย เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
นั่นแน่ แกไม่รอดแน่
<laughs> ประมาทอีกแล้ว เฮ้ยเชี่ย อ้าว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 ลองของลองของ
โอ้แม่สาวน้อย 竜が我が敵を食らう。
ไม่ไม่ไง นี่ไงไม่ ไปนะ เฮีย ดึงโดนเท่ากับตาย ตายจริงด้วยวะ โอ้ เฮ้ย ใจเย็กเย็ก สมรักกับสาวสิบเจ็ดเย็นแกเยี่ยมซ้ำเขา เรื่องจริงไม่ได้โม้ครับ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ดึงบัฟเหรอตัวเอง มันจะตายแล้วแคลรี่ เออ อีตาลากิมา <laughs> อมโซ่เลย โอ้กูตายแทนไหมเนี่ย เฮ้ยได้คิวเฉย เกิด <laughs> อะไรขึ้น กำลังไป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  ตูดเฮ้ยว้าว ว้าว บายจ้า สวย ไปเลยไปเลยวู้ ช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> มีคนไล่ยิง <laughs> ไปเลยโอ้ โคตรคอมโบ
ไอ้เหี้ยแค่
<laughs> ไม่รู้จะพาหนียังไงไม่มีกิ้ง <laughs> แพ้วะเนี่ย ถ้าแพ้นี่พาเจรถมาสามดาวรวดเลยนะ เออ เยี่ยแบกแล้วไอ้สัส